ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอนครับ มื้อนี้ก็พา พ่อแม่เอื้อยอายน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยง หางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ เอากสิพามาเบิ่งเอาครับ หาเพิ่นให้พ่อซอกเพิ่นเห็นนี่นะครับพามาเบิ่งเอาคลิปนี้ ครับทองหัวโลนหัวลุน มื้อนี้เป็นงัว หมอลำสงัดเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดเพิ่นก็อยู่บ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบัวระบือจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ มื้อนี้เบิ่งกันหารายการหาเบอร์ มีแต่งามๆเด้อพี่น้องมีแต่ทองแดงๆ หันผู้ใดมักงัวแดงก็เบิ่งเอาอยู่ของหมอลำสงัดครับเพิ่นหาตะ แบบนี้ส่งนี่มาเด้อพี่น้องเด้อประเภทเกียรติเอเลยเด้อครับนี่หมอลำสงัดเพิ่นหามาให้ อ่ะ หารายการหาเบอร์ครับ ผมสิพาพี่น้องไล่เบิ่งทีละตัวนะครับเนาะ อ่ะท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้กันซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณนั่น สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของช่องอนันต์ นะครับแล้วก็ พี่น้อง เอฟ ซี ของคอกหมอลำสงัดงัวงามที่ติดตาม มาตลอดแล้วก็อุดหนุน กันมาตลอดนะครับ เบิ้งก็ได้ ขันมักก็จังทักก็จังซื้อกันนะครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ หาแม่ท้อง หารายการนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องครับ
หา หาโต๊ะบ่ครับมื้อนี้
แม่นครับหาโตครับ
มีมีแต่แม่ม่านเหมือนบ่
มีแต่แม่มันรับประกันอยู่อ่าน่าจะสามโตครับ
ท้อง
แต่ว่า
ที่ประกันนี่สามตัว
แม่นครับ
ที่ทับไว้สองตัว
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องจะคอยไล่เบิ่งทีละตัวนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับผม
การรับประกันเฮาครับ
การรับประกันนี่เฮาหนึ่งเดือนนะครับ
หนึ่งเดือน
แล้วก็ระบบสากล
เอาสิหนึ่งเดือนทุกแผลยกเว้นมดลูก
ยกเว้นมดลูกแล้วก็
อืม
คือพี่น้อง รับประกันหนึ่งเดือนเนาะต้องเข้าใจว่าเป็นโจทย์หนึ่งเดือน แต่ว่าเลยหนึ่งเดือนไปแล้ว อาจจะเป็นสองเดือนสามเดือน พี่น้อง โทรมานี่ก็ว่าไงเฮาก็ซอยแต่ว่าก็บางเทื่อ
มันก็มาเฉียดรับประกันแล้ว
แม่นเมื่อเทศรับประกันแล้วบางเทื่อ
ซอยได้ก็สิซอย
แม่นครับ
อ่างสิล่ะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าพี่น้องต้องเข้าใจเงื่อนไขตามกันเนาะ
อืม ครับการซื้อขายครับมันก็มีหลักเกณฑ์การซื้อขายอยู่ดอกพี่น้องเอา
แม่นครับ ครับ คือจังจังหัวทองเนี่ยไปแล้วเนี่ยพี่น้องตรวจโลดนะครับบ่แม่นว่าเฮา
อืม อืม จังซี่
ครับ
ตรวจเลยไปฮอด
ตรวจเลยครับ
ถามบ่ท้องฟ้าวมาขึ้น
แม่นครับ
อันนี้บ่มีปัญหาขึ้นกันได้แบบ
ครับ
ซื้อไปใส่ขึ้นซำนั้น
แม่นครับ
แต่หันกายเดือนนึงไปแล้วก็ถือว่าพี่น้องยอมรับ
คือยอมรับแล้วก็
เนาะ บ่ตรวจเนาะ
แม่นครับแล้วก็
เออ
เฮาต้อง เฮาต้องคุยกันมันชัดเจน
อืมอืม
แล้วก็ยอมรับเนาะคุณนั้นเนาะ
บัดนี้
ครับ
โปรมีจังไดบ่ครับงวดเนี่ยครับ
โปรนี่ก็คือเก่าครับแถม น่าจะแถมทุกตัวครับ
ตัวละ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> งัวน้อย
อ่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง โปรงวดนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อแถมงวดน้อยเนาะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับแม่นครับ
เอาพี่น้องพอจับจองมา
งัวน้อยกับชนิดแบบกินหญ้ากินเฟียงได้บ่ได้กินนม
เอ่องวดน้อยบัดก็สิเล่าสี่ห้าพันนี่ละเนาะ
ครับ สี่ห้าพันนี่แม่นครับ
อืมอ๋อพี่น้องก็ไปเลี้ยงไว้ปีนึงก็ได้กำไรอยู่ดอก
แม่นครับ
เนาะ อืม
ครับ
บัดนี้เฮาไล่จากตัวใดก่อนครับ
อ่าจากเป็นเป็นแม่ โล้นครับ
แม่นี่หัวโล้นเอาพี่น้องมาเบิ่งแม่นี่ครับเป็นเบอร์ที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขันเบิ่งอยู่เห็นเราอยากได้ก็โทรจะคอยโทรมาเนาะ
แม่นครับ ครับ แม่นครับ
ส่วนเบอร์โทรขึ้นไปนี่ละ
ครับ
เปิดราคาหลายไม่ได้ครับแม่นี่
แม่นี่ผมเปิดราคาอยู่สี่หมื่นห้าผสม เค เอฟ สามหนึ่งได้ จะเข้าสองเดือนนั่นแหละแต่ว่าแยกลูกไป แยกลูกไปขายครับ
เป็นงัว ผสม เค เอฟ ไว้
แม่นครับ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับ
แต่ว่าพี่น้องเด้อตัวนี้นี่บ่รับประกันท้องเด้
แม่นครับ
แค่เป็นงัวแยกลูก
ครับ
แยกลูกมาหนึ่งโตเพิ่นเป็นงัว เอฟ สอง เด้ตัวนี้
แม่นครับ
ถือว่าสายพันธุ์ดีสายเลือดสูงอยู่ได้พี่น้องนี่แม่นสมัยมันดังๆนี่คือราคาสี่หมื่นหารบ่
แม่นครับ
คือสี่หมื่นหาซื้อบ่ได้
แม่นครับ
ความสูงหลายปานใดครับ
ความสูงร้อยห้าสิบ
พุ่นน่ะพี่น้อง
ร้อยห้าสิบบวกเลยคุณนั้นครับ ครับ
สูงระดับร้อยห้าสิบนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ บ่แม่นธรรมดาครับ
เบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขา
ครับ
เบิ่งน้ำไต้น้ำด่างโอ้ยอนโอนต้นครับพี่น้องน้ำลางนมดีบ่มีติงเนาะ
บ่มีติ่งครับ
ครับนมก็บ่มีติงหรอกครับ
ครับ
คอก็เบิ่งเอาโลดครับนี่พี่น้อง
ครับ
สูงร้อยห้าสิบนี่อู้คัก สีแม่นี่ให้ว่าแดงคักแดงแน่เนาะ
ครับ
แดงจนซ้ำจุ่มกุมพี่น้องแล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งย้ำออกมาไกลๆก่อน โอ้แดงเปิ่นขาใหญ่เด้อขาตรงดีเนาะ
ครับ
สี่หมื่นห้าวะติ
สี่หมื่นห้าต่อรองได้
สี่หมื่นห้านี่ต่อรองได้
แล้วก็คือ หมอลำนี่แถมงัวให้พี่น้องไปเลยครับบ่มีเงื่อนไขหยังแถมให้ไปเลย
อืมคือแถมไปเลย
แม่นครับ
บ่มีเงินใครได้ใดครับเพิ่นซื้อปุ๊บก็แถมให้ไปเลย
ครับ
บ่ว่าตัวหนึ่งตัวสองตัวสามก็สร้างแถมให้สุโต
ครับ ครับ
นี่คือโปรโมชั่นของปีเดือนคลิปนี้ครับเบื้องหน้าเบื้องตาได้พี่น้องเด้อเพิ่นโอ้ระดับร้อยห้าสิบ สีนี่แสบตาเลยเนาะสีเนาะ
ครับ
ข้อนี่หนาคักได้พี่น้องเบิ่งข้อ ข้อหนาหนาย่นย่น นี่เอา เบิ่งอยู่อยากได้ก็ทักมาสี่หมื่นหาต่อรองได้เนาะ
แม่นครับ
การส่งเข้าส่งฟรี
อ่าคอกหมอลำนี่ส่งส่งฟรีให้พี่น้องทั่วภาคอีสาน
จากโลก ตัวภาคอีสานบ่
แต่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็คือ
ออกค่ารถใช้กัน
ออกค่ารถสู่กัน คือเราต้องคุยกันนะครับ มีส่วนร่วมบางเทื่อแบบเหมาจ่ายไปจั่งซี้นะครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าคืออันแถมนั่นน่ะแม่นแม่นพี่น้องบ่เอาตัวแถมราคามันก็คือเก่าแต่ว่าอันแถมเนี่ยให้พี่น้องไปซื่อๆนะครับ
อืม แถมไปซื้อเด้
แม่นครับ
ราคายังคงเดิมแม่นบอกกะราคาคงเดิมเพื่อเก่า
ยังของเดิมครับ แม่นสมสมมุติตัวนี้เนาะผมเปิดสี่หมื่นห้าต่อได้อยู่สี่สิบสองบ่เอางัวน้อย
ต่อได้ ก็สี่สิบสองคือเก่า
สี่สองคือเก่า
อืม นี่ครับ มิฉะนั้นก็เอาตัวเนาะ
แม่นครับ
<laughs> นี่ได้เป็นน้องเด้อตัวหนึ่งสี่หมื่นห้าครับนี่ตัวนี้
ครับ
เบอร์แรกเครื่องน้ำปื้อปื้อนะครับนี่ห้อยเพิ่นตี เอฟ สองเป็นงวดดีเตือบแล้วครับพอเพิ่นเนาะ
ครับ
อืมนี่ เอา มึงอยู่อยากได้ก็ทักมา เบิ่งตัวที่สองครับบัน ตัวที่สองเปิดราคาหลายไปไหนครับ
แม่สองเปิดราคาอยู่สี่หมื่นห้าทองมันสิออกวันที่ ยี่สิบครับ นี่
ตัวนี้ก็สี่หมื่นห้าคือกัน
แม่นครับ
อ้าวไปน้องสี่หมื่นห้าเด้อ ท้องเก้าเดือนสิออกวันที่ยี่สิบ
แม่นครับ
อีกบ่กี่มื้อ
อีกบ่จักกี่มื้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองอีกแปดมื้อ
มื้อนี้สิบสามครับ
สิบสามอ๋อครับ
อีกเจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อ
อีกเจ็ดมื้อครบกำหนดออกบัดนี้
ครับ
ก็พ่อได้ครับเนี่ย
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับเครื่องเพียดเพิ่นย้อนหน่อยเด้นี่
ครับ
เครื่องเพียดยอมนมสางน้ำนมดูครับเป็นเต้าแล้ว นี่สูงหลายปานใดเนาะครับ
สูงร้อยห้าสิบ
สูงอยู่ร้อยห้าสิบเปิดไว้สี่สิบห้าใกล้คลอดแล้วครับเนี่ย
ครับ
เอาไปข้าวเดียวครับเจ็ดมือพี่น้องอีกเจ็ดมือครับกับนนคดคลอด
นมมันไข่ครับ คือคือเวลานอนนี่มันน้ำนมมันออกเลยเด้ครับ
อืม อื
ครับ
มเบิ่งเบิ่ง
ครับ
ตัวนี้อันลูกในท้องตัวใดตัว
เป็นตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
แม่นครับ
โอ้พี่น้องสูงหลายไปเลยก็ครับเนี่ย
สูงร้อยห้าสิบครับ
สูงอยู่ร้อยห้าสิบ
ครับ
ลูกในท้องตัวที่สองหูครับ นี่หูห้อยสอยๆห้อยบาดบาดตะน้อยพอแล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับตอนนี้หูด้านซ้ายหนานุ่นตุนดีนอกตั้งโจโก้ครับแม่นี่ หูสอยซี่ก็ให้ลูกได้ครับนี่สิออกอยู่อีกจะสี่หาหมื่นนี่เนาะสิออกเนาะ
เป็นงูเชื่องแล้วหูจับ้ได้บายได้ครับ
นี่โอ หุ่นดีตัวนี้ไหมเนาะแข้งขาตรงดีเด้อแม่นี่เล็บกระซักดี
แม่นครับ
ข้อกระตรงดีเด้อครับง่วยใหญ่เบิ่งนมน้ำนมไหลออกกันเด้หมอลำบายามนอน
ครับ เวลานอนไหลออกแล้วครับ
ครับ น้ำนมไหลโจกโจกออกพะนะเรียกว่าน้ำนมดี โอ้ยอีกเจ็ดหมื่นเนาะสิออกเนาะ
แม่นครับ
อืมสี่หมื่นห้า
ครับ
ราคาต่อรองได้อีกพี่น้อง
ต่อรองได้อีกแถมงัวน้อยตัวหนึ่งคือเก่า
แถมงูน้อยไปอีกเสย
ครับ
โอ้ร้อยห้าสิบนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ แม่นี่ลำโตยาวโคนเลิกโคนใหญ่ดี เอากะเบิงอยู่อยากได้กะจะคอยโทรมา ต่อรองได้คือเก่าส่งฟรีครับพี่น้องส่งฟรี นี่ครับของถอของแถมกะแถมงูน้อยไปอีกตัวหนึงคือกัน มีแต่ใส่ใหญ่ๆสิครับมาแต่ละนัดแต่ละคลิปเนาะ
ครับ
มาล่ำหามาแต่แบบนี้ได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งเบอร์ที่สามครับ เบอร์ที่สามนี่ราคาใดครับ
เบอร์ที่สาม สามหมื่นเก้า
เบอร์ที่สามนี่สามหมื่นเก้า
ท้องห้าเดือนจะเข้าหกเดือนท้องกับออกฟอร์ด
ท้องกับออกฟอร์ด
แม่นครับ
หาสิเข้าหกเดือน
ครับ
โอ้ ท้องกับออกฟอร์ดนี่ก็บ่ธรรมดาเลยครับพอดังๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ครับ
สูงหลายไหมครับแม่นี่
สูง อ่า คือรับประกันความสูงอยู่ร้อยสี่เจ็ดสี่แปด
ร้อยสี่เจ็ดสี่แปดครับ
แม่นครับ
บ้านนี้ ลูกได้แล้วในท้องนี่
เป็นงัวสาวท้องแรกครับ
โอ้ยได้สดแล้วพี่น้องบ้านนี้
ครับ
สาวท้องแรกเบื้องหน้าสดสดนะครับหน้านุ่นๆตูนตูนสดๆ
ครับ
ข้อหน้าหนาขาตรงตรงหน้าขากระดำข้อกระตรงเล็บก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
น้ำไต้น้ำล่างมือเรื่องก็เห็นนมบ่มีติ่งดอกเนาะ
บ่มีติ่งครับ
นี่เบื้องเปิ้นขาพุ่นนะเอายับออกปีกีฬาให้เบิ่งเต็มๆนะ
แต่ อ่าน่าจะมีท่อเม็ดข้าวโพดนี่แหละ
มีบ่ เออเอา
<laughs>
มีมันเหลียวไปเห็นนะพี่น้อง
แม่นแม่นครับ
อืมมันน้อยหลายเนาะ
น้อยหลายครับ
เหลียวไปเห็นมันติปินี่น้อยอยู่ทางคุณละวะอยู่ทางนี้
ครับ
เอา สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนี่โอ้บ่ธรรมดาเลยครับราคาเท่าไหร่ก่อ
สามหมื่นเก้าครับ
นั่นไหมสามหมื่นเก้า
ครับ
ต่อรองดีครับ ต่อรองบีกมีสำเร็จบอกกันลำตัวดีเด้อครับตัวนี้ลำตัวดีท้องกับบอกฟอร์ด หาสิเข้าหกเดือนเด้อครับเด้อ
ครับ
โอ้หนังดีสีดีสุดโตเลยมื้อนี้เนาะ อุ้ยมื้อนี้หมอลำหามาให้มีแต่เด็ดๆเลยพี่น้องแล้วเบิ่ง อืมเบอร์ที่สามครับ สดเด้อพี่น้องเด้อท้องแรกเด้อครับนี่ท้องสาวถือว่าได้สดเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สี่ เบอร์ที่สี่นี่ก็บอกไงคือกันเด้พี่น้อง
เป็นแม่
โอ้
ซื้อแม่ลูกมาแล้วขายลูกออกไปลูกผู้ครับ
เออ
ครับ
ขายซื้อแม่ลูกมาขายลูกโผล่ออกไป
ครับ
ตัวนี้ราคาหลายปานใดครับ
ราคาผมเปิดอยู่สามหมื่นเก้า
เบอร์ที่สี่ครับสามหมื่นเก้าพัน
ครับ
เป็นงวดแยกลูกมา
ครับ
สูงเท่าใดนี่
สูงร้อยห้าสิบบวกร้อยห้าสิบห้าพุ่นล่ะครับ
โอ้ ใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ
แม่นครับ
น่าจะร้อยห้าสิบห้าเพิ่นเบิ่ง
แม่นครับ
เพียงหัวหมอลำเลย <laughs> สูงเด้ครับสูงเด้
อันนี้คือเสียออกให้พี่น้องเบิ่ง
เอาดึงออกมาเบิ่งมันฮ้อนแดดเนาะมันฮ้อนแดดอยากเข้าคอกอยากกินเฟี้ยง
แม่นครับ แม่น ครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ปาดใหญ่ทองปานสร้างได้บาดนี่ตัวนี้
ครับ
ใหญ่คักใหญ่แน่ ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำน้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้น
ครับ
นมก็ถือว่าเลี้ยวๆดี สามหมื่นเก้าพันพนาสูงร้อยห้าสิบห้านี่เห็นแท้ผมว่า
ผสม
ท่านผสมไว้ไป
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้สองหลอด อีก
จักมือแล้วครับ
จะเข้า จะเข้าสองเดือนนะครับ
อืม
ได้สามรอบ
บ่ท่านได้ตรวจท้อง
บ่ทันตรวจท้องซื้อแม่ลูกมา
ผสมเคเอฟไว้บ่ท่านตรวจท้องครับเอาสี่รถ สี่เข้าสองเดือนมันบ่
แม่นครับ คือผสมไว้สอง
นี่
สองหลอดปีกซ้ายปีกขวาครับ
โอ้ผสมพร้อมกันเลยโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แม่นครับ ครับ
ป้าดตัวนี้ใหญ่ครับน้ำใต้น้ำล่างเมืองพี่น้องโค่นขาเงาขาเลยเบิ่งขาตรงดีซ้ำเปิ้นขาใหญ่เครื่องดำ เครื่องคนหดดีซ้ำแม่นี่เนาะ
ครับ
ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ใหญ่คักใหญ่แน่เด้อนี่ ร้อยห้าสิบห้านี่ผสม เค เอฟ ไว้สิเข้าสองเดือนพันตรวจบ่รับประกันท้องครับ
บ่ครับ
พี่น้องฟังให้ดีเด้อตัวนี้แค่ผสมไว้เด้อครับเด้อ บ่แม่นงัวท้องครับอ่าบ่ได้รับประกันแต่อย่างใดเด้อครับเด้อ แต่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องสูงยกให้เพิ่น
ครับ
เรื่องสูงเรื่องสีเรื่องติดดำนี่ยกให้เพิ่นเลย ผมสิมาเบิ่งด้านมัน บ่ย้อนเสียง เบิ่งพี่น้องเบิ่งป๊าดแต่ละเบิ่งไงคักเนี่ยเนาะแล้วเบิ่งต้องยับบอกห่างๆเด้ค่อยสิเตรียมจอ ผู้น่าท่วมหัวหมอลำเลยแหม
ครับ
<laughs> เห็นเห็นตำหัวหมอลำ <laughs> อื้อ ไปหามาแต่ใส่ใครใหญ่ครับแขกงัวตัวนี้แหม เอาครับอยากได้งัวใส่ใหญ่ใส่ยักษ์ครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับสามหมื่นเก้าแม่นี่เบอร์ที่สี่เด้อครับเด้อ ผู้มักงัวใหญ่ๆแดงๆสายพันธุ์ดีๆบ่ควรพลาด บ่น่าสิพลาดโดยประการทั้งปวง <laughs> ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องตัวนี้ เอาบอลรับประกันทองครับ
ครับ
ทับไปซื้อ เออ
ผู้เฒ่าเพิ่น ว่า
ว่า
นี่น้ำยางกอกขี้ตะหนอดนี่
น้ำ น้ำยังกอกออกน่าจะติดติ
ครับ
เอา ติดบ่ติดกันละสามหมื่นเก้าไปรุ่นเอาเนาะ
ครับสามหมื่นเก้า
ต่อรองได้
ราคาเนื้อแม่นครับ
เบอร์ที่หาเบอร์สุดท้ายครับแดงจึงคืงหัวโลนหัวลุนแต่งไว้
ครับ
เป็นงัวสายพันธุ์ดีใส่เลือดสูง เกรดพรีเมียมอีกตัวหนึ่งครับ เบอร์ที่หาราคาได้ครับนี่
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ครับ
ท้องจักเดือนก็พอได้
ท้อง หกเดือน ท้องกับวีโก้สองล้านครับ
ท้องหกเดือนกับวิโก้สองล้าน
แม่นครับ
นี่พี่น้องบ้านนี่ลูกในท้องตัวใดเพิ่นครับ
เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับ
อ่าเป็นงัวสาวท้องแรกได้สดอีกแล้วพี่น้อง
ได้สด ครับ
ตัวนี้ได้สดได้สีมีงัวสาวท้องแรกอยู่สองตัว
ครับ
นี่ครับได้สดได้สีเด้อนี่รับประกันทองนี่ครับตัวเนี้ย ตัวที่สี่หันจังค่อยบ่รับประกันทับใบซื้อ
ครับ
มีทับใบเบอร์หนึ่งกับเบอร์ที่สามครับ พี่น้องจำแม่นๆเด้อเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ห้านี่รับประกันทองอ่านี่ เพื่อความชัดเจนเนาะพี่น้องบอกต้องเข้าใจ
ครับ
ให้มันชัดเจนนะเพื่อสิบ่มีปัญหากัน อืม อันตัวทับไว้น่าจะท่องก็ได้น่าจะบ่ท่องก็ได้ครับ
ครับ
ตัวนี้งามเด้อสีแดงงามคอตรงดีเล็บถือว่าใส่ได้น้ำไตน้ำรางมือลึงสามสิบเท่าไรก็
เอ่อแม่นี่สี่หมื่นห้าเลยครับ
เออสี่หมื่นห้าตัว
แม่นครับ
จุงออกแดดเบิ่งมันงามอีหลีเด้อตัวนี้เนาะมันแดงงามจุงออกแดดให้หมอลำ
ครับ งามครับ คือ
ให้เพิ่นเบิ่งในหมอลำ
บางเทื่อพี่น้องเพิ่นสิว่าเอ้า คือ
ย่าง
ย้านงัวมันบ่รู้บ่เชื่องบ่คือบ่บายเพิ่นว่า
เออย่างเบิ่งเนี่ยเอาย่างเบิ่งเนี่ยราคามันขาลากขา
ครับ แม่นครับ
ขาลากขาปี
ครับ
อืมนี่นี่เอาเอาเอาพี่น้องเบิ่ง นี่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  โอ้ แดงงามคักมื้อนี้โอ้มื้อนี้หมอลำมีหามีแต่ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ
ซื้องัวจากหมอลำนี่รับประกันเรื่องตัวใหญ่เรื่องสีครับ น้อยๆโคโลเคเลียซ้อออกมาแล้ว
บ่ <laughs>
มันบ่แม่นสไตล์หมอลำเนาะสไตล์หมอลำสงัดต้องแบบนี้
ครับ
เบอร์ที่สี่นี่อุ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยเด้ผมแม่นติดทองเนาะ
ครับ
ถ้าแม่นติดทองนี่บักยางคักเลยครับเนี่ย ห้าหมื่นกว่าพุ่นแล้วนี่ นี่ ย้อนแสงครับพี่น้อง เอาสุดท้ายสุดๆมีหยังฝากพี่เขาอีกตัวน้องเขาอีกบ่
ครับก็คืออ่าขอบคุณพี่น้องเนาะที่ติดตาม ช่องอันนั้นนะครับแล้วก็ อ่าที่ติดตามคอกหมอลำสงัด งัวงามเนาะแล้วก็พี่น้องที่อุดหนุนแต่ว่าพี่น้องก็ต้องฟังให้ดีเงื่อนไขของเขา
ครับ
คือพี่น้องรับได้แล้วก็ต้องชัดเจน ในการในการ อ่าซื้อขาย ตัวใดรับประกันตัวใดบ่รับประกันคือรับประกันบ่รับประกันจั่งใดพี่น้อง
อืม
โทรถามให้ชัดเจน
ก่อนที่ซื้อถามอีกทีนึง
แม่นถามอีกเทื่อหนึ่ง
เอาสิเนาะ
แม่นครับ
ก่อนที่ซื้อถามอีกทีนึงที่จริงผมก็บอกชัดเจนอยู่ดิ
ครับ
อ่า ที่ เอฟ ซี เฮาโทรมาให้ผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์ให้แล้วเด้อครับเด้อทั้งสองเขตแล้วก็ตกลงกันด้วยดีเนาะ
แม่นครับ
คือ มันก็ บ่ชัดเจนจังว่าแหล้วเนาะ
ครับ
ชัดเจน มิฉะนั้นงัวทองนี่ครับนี่ พี่น้องเอาไปหอดตรวจเลยทองนี่ครับเด้องัวนี่บ่ทองนี่ครับรับประกันได้ก็มีพี่น้องต้องฟังเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอ่า
ครับ
ก็บ่ว่ากันนะครับบางครั้งบางคราวเฮาก็เข้าใจผิดกันได้เนาะ
ครับ แม่นแม่นครับกับ
มันเฮาขายงัวมาโดนความผิดมันก็เกิดขึ้นได้กันแน่สุคนนั่นแหละครับพี่น้องบ่ว่ากันครับ
แม่นครับ
ในเมื่อมันเกิดมาเฮาคอยแก้ไขกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ แต่ว่าบางเทื่อก็ต้องต้องเป็นเป็นให้คำถามพี่น้องว่างัวที่บ่กินหญ้าไปมื้อสองมื้อ มันแม่นตำหนิอยู่ติซั่นเด้แล้วก็อันหนึ่งงัวมันย่างงามหรือบ่งามมันย่างขี้ร้ายมันก็เป็นตำหนิอยู่ติจั่งซี้
ต้องเบิ่งซะก่อนครับต้องก่อนเอาต้องเบิ่งซะก่อน
แม่นครับ ครับ
ต้องย่างเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อต้องย่างเบิ่งซะก่อนถ้าถ้าตอนเอานี่ย่างดีๆไปฮอดบ้านย่างเปนี่บ่ต้องเอาครับบ่ต้องรับคืนได้
ครับ ครับ ครับ
แต่คันย่างเปไปแต่พี่นี่ ก็บ่ต้องรับไปแต่พี่เลย
ครับ
เออนี่นี่มันจะค่อยชัดเจนเนาะ
แม่นแม่นครับ
จะค่อยสิบ่มีปัญหากันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายครับเพราะว่าการเข้าใจกันเป็นการที่ดีที่สุด
แม่นครับครับ แม่นครับ
ก็ทำความเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ
คือเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันติดตามกันซื้อขายกันนั่นแหละครับอย่าไปแนวอื่นอย่าไปนั่นครับ
อืม อืม ก็ ซื้อขายกันหมดปีคือเก่าล่ะครับมีหยังก็ค่อยเว้ากันเอาเนาะ
ครับ แม่นแม่นสิอยู่แม่นเราสิ
อืม
เอาอยู่คอกใดฟาร์มใดก็ดีหมดแหละแต่ว่าเราต้องเข้าใจกันเราต้องรักกัน
อืมอืม อืมอืมอืมอ่ะ
ครับ อ่าแล้วก็ สามช่องทางเนาะพี่น้อง เบอร์โทรแม่นครับศูนย์หกห้า
เบอร์โทรเบอร์โทรครับเบอร์โทร
สองห้าสอง สามเจ็ดหกสอง
อืม
หรือพี่น้องถนัดทั้งแชทกับ Facebook หมอลำสงัดงัวงามภาษาไทยนะครับ
อืม
ทักเข้ามาวิดีโอคอลเบิ่งก็ได้หรือว่าพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบัวระบือจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
ครับผม
ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมหมอลำสงัด
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ